สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ จิตดี สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ ว่ากันต่อในเรื่องของลำไส้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายนะคะ ในเรื่องของระบบทางเดินอาหารตั้งแต่เริ่มทาน อันนี้ในแง่ของการที่เรามองว่า ลำไส้นะคะ หรือระบบทางเดินอาหารเนี่ยเป็นสมองที่สองนะคะ ที่สำคัญของร่างกายนะคะ ต้องยอมรับนะคะว่า แม้กระทั่ง เขาเรียกอะไรคือการกินอาหารเนี่ยจะเริ่มต้นที่ช่องปากนะคะ จริงๆคนที่ควบคุมกระบวนการทางย่อยอาหารทั้งหมดในร่างกาย ก็ยังเป็นสมองส่วนนี้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าเมื่อเรามองเห็นเราได้กลิ่น หรือเพียงแค่คิดถึงอาหารที่เราชอบนะคะ รสชาติเดิมๆบางคนชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มเนี่ย เป็นไงคะ น้ำลายก็ส่อแล้วนะคะ เริ่มหลั่งออกมา หรือแม้กระทั่งการเต้นของหัวใจ หรือการไหลเวียนของเลือดก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจาก นี่ค่ะ ความคิดนะคะ ดังนั้นสุขภาพจะดีไหมเนี่ย ถ้าระวังที่ความคิดเนี่ย ไม่ตามใจปากลดกิเลสเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ แต่รู้ไงว่ามันยากนะคะ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจเชิงความสัมพันธ์ของระบบสุขภาพกับความคิด หรือสิ่งที่เป็นนกลไก automatic เนี่ย บางที อาจจะทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรเฮ้ย มีความชัดเจน มีความตระหนัก และก็ควบคุมจิตใจ ควบคุมความนึกคิดทำให้เราเนี่ยทำร้ายตัวเองน้อยลง คือกินตามใจปาก กินตามใจอยาก กินเฉพาะของที่เราชอบนะคะ คือเมื่ออาหารเข้าสู่ช่องปากแล้วเนี่ยต้องบอกเงี้ยฟันเงี้ยฟันนะคะ เริ่มยังไงคะ เริ่มเคี้ยวคลุกเคล้าน้ำลงน้ำลายอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เกิดการย่อยแล้ว การกินช้าๆ การเคี้ยวให้ละเอียดเนี่ย มีข้อดีนะคะ เพราะว่า ยิ่งขนาดของอาหารมีขนาดเล็กเท่าไหร่เนี่ย ก็ช่วยลดภาระของระบบลำไส้กระเพาะได้มาก ก็คือย่อยไปละส่วนหนึ่งนะคะ คราวนี้เราไม่เหมือนสัตว์พวกที่มันกลืนทั้งตัวแล้วก็มีน้ำย่อยมากัดนะ อย่างเช่นงูเงี้ยกินเข้าไปเนี่ยก็มีน้ำย่อยมากัด แต่ช่วงระหว่างรอย่อยเนี่ยนางก็เคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้นะคะ ทางเดินอาหารของเราเนี่ยรับเฉพาะได้กับของที่เคี้ยวแล้วหรือขนาดเล็กเท่านั้นนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบก็คือตัวกระเพาะเนี่ยเหมือนเครื่องปั่นกำลังสูงนะคะ แล้วก็ตัวฆ่าเชื้อโรค เพราะว่าการบีบการบีบการบีบนะคะ ของกระเพาะและการคลุกเคล้าเนี่ยก็เหมือนการบดละเอียด คือบดต่อมาจากที่เราเคี้ยวแล้วนะคะ ในขณะเดียวกันทั้งเอนไซม์น้ำย่อย หรือความเป็นกรดของกระเพาะอาหารเนี่ย ก็จะทำให้มีการฆ่าเชื้อโรคนะคะ ซึ่ง ของเหลวที่มันมีการบดการย่อยกันเป็นลักษณะ เละๆเนี่ยค่ะในกระเพาะเนี่ยเขาเรียกว่าคลายนะคะ ซึ่งกรดในกระเพาะอาหารเนี่ยด้วยความเป็นกรดสูงเนี่ยนะคะ มันก็ฆ่าเชื้อโรคไปแล้วบางส่วน ดังนั้นเราถึงเปรียบเทียบว่า กระเพาะอาหารคือเครื่องปั่นกำลังสูง และก็ตัวฆ่าเชื้อโรคนะคะ เชื่อไหมคะว่า กรดในกระเพาะอาหารเนี่ย ถ้าหยดลงผิวหนังเนี่ยกัดกร่อนเนื้อเยื่อถึงกระดูกได้นะคะ แต่ในกระเพาะอาหารเราเนี่ยออกแบบเป็นพิเศษนะคะให้มีเยื่อบุหนาๆนะคะ 1-2 เซนเนี่ยทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยไม่ถูกกรดในน้ำย่อยเนี่ย กัดกร่อนหรือย่อยตัวเองนะคะดังนั้นเมื่อกินอิ่มเนี่ยหลังจากที่เรากินไปแล้วกิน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 โอ้อิ่มแล้วเนี่ยต้องใช้เวลา 2-4 ชั่วโมงนะคะกระเพาะอาหารถึงจะทำให้คลามเนี่ยที่สภาพเป็นกรดเนี่ยปรับสภาพเป็นกลาง ไปที่กระเพาะอาหารส่วนกลางนะคะแล้วก็ค่อยๆทยอยส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กนะคะเป็นไงคะนี่ยังพูดไม่ถึงไหนเลยแค่ปากลงสู่กระเพาะนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะว่ากันต่อตั้งแต่ลำไส้เล็กเป็นต้นไปนะคะ สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะกินอะไรคิดไว้ให้เยอะเพราะว่ามันเป็นภาระของระบบทางเดินอาหาร อย่ากินตามใจปากนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ